ปิดท้ายวันนี้เรามีกิจกรรมสำหรับคู่รัก <laughs> เวลาไปออกกำลังกายนะคะคุณออกคนเดียวมันก็ได้แต่บางคนก็ต้องการกำลังใจที่อยากจะแบบว่า มีคนที่มาแบบอ้าวอีกนิดนะเธอสู้ๆอะดีแล้วเก่งจังอย่างเงี้ย เฮ้ยหมั่นไส้ อุ้ย พูดความในใจออกไป กีฬาที่แนะนำนะคะที่เล่นเป็นคู่นะคะคุณ 1. วิ่ง ความจริงก็วิ่งคนเดียวได้นะ แต่วิ่งเป็นคู่มันก็กาหนงกาเหนงโอ้ยเหงื่อออก ที่รักหิวน้ำป้าอันที่สองปั่นจักรยาน แต่ให้แนะนำนะ ปั่นคนละคัน อย่ามาปั่นคันเดียวกัน เพราะมันจะคล้ายๆตัวภาระ นึกออกปะคนซ้อนมันจะแบบ ตอนคนปั่นหนักชิบเป่งเลยอะ ฉันปั่นกันคนละคันปั่นตีคู่กันไปปั่นนำปั่นแซงปั่นอะไรกันไป ปั่นสวนรถไฟอย่างเงี้ยเห็นไหมปั่นกันใหญ่20 บาทปั่นก็ไปปั่นหยอกล้อกัน ดูทางด้วยอะไรด้วย เดี๋ยวจะฟั่มลงคูกันไปซะก่อน อ่ะกีฬา3เทนนิสเทนนิสก็แน่นอนเล่นเป็นคู่ตีโต้กันไปมาเนาะ แบดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่เตือนไว้ก่อนนิดนึงถ้าคนไหนอีกคนนึงเล่นเก่งมากอะเอะอะตบเอะอะตบเอะอะตบเนี่ย จะโดนตบเอา จริงพวกนี้นะเวลาเล่นเล่นโอเคเสิร์ฟดีดี ตบไป อ๋อ อ๋ออ๋อเฮ้ยเลิกเล่น มันมีอารมณ์นี้มันมีอารมณ์นี้ แบบไม่ได้สักทีแล้วแบบโอ๊ยรำคาญเลิกเล่นโยนไม้ อันนี้สุ่มเสี่ยงนิดนึง อ่ะกีฬาที่4แคนูเรือพายเข้าไปพายตอนออกตัวนะดีโอ้ยสวยงามพระอาทิตย์จะตกแล้วตัวเองนี่ตัวเองไว้เอ้ยพายไปเกาะนู้นเกาะนู้นพายพอดูอะไรเสร็จสับตอนกลับเนี่ยดิ ตอนกลับ โอ้ยตัวเองเขาเมื่อยแล้วว่ะ เฮ้ยภาระ คนเดียวเลยคนเดียวเลยอย่างงี้ แต่มันก็ดีนะกระจุงกระจิงมีความรักมีความสามัคคียังไงก็ต้องฝ่าฟันกลับไปให้ได้ด้วยกันอะไรอย่างนี้นี่ก็เป็นกีฬาสำหรับคู่รักก็ไม่ต้องมาบ่นไม่ต้องมาอ้างนะว่าไปทำคนเดียวแล้วเหงาทำคนเดียวแล้วเซ็งก็แนะนำแล้วนะคะคุณก็ไปทำกันซะส่วนหนังสือก็ต่างคนต่างอ่านได้นะคะ ขายหนังสืออีกละอายจังอะถ้าสมมติว่าคุณมีกิจกรรมอะไรเก๋ๆนะคะคุณก็แนะนำมาแล้วกันนะคะแต่อ่านหนังสือก็อย่าลืมนะคะเป็นกิจกรรมที่เก๋ที่สุดนะคะคุณ โดยเฉพาะนะคะหนังสือเล่มนี้เหมาะกับผู้ชายมากนะคะผู้ชายเลวกว่าหมาและไม่ได้มาจากดาวอังคารนะ อ่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ